สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัทนะคะ ณัฐนิชาพุทธบุรีค่ะ ที่ปรึกษาการขายที่นิสสัน Ch.Erawan สาขาศาลายาค่ะ วันนี้นะคะ นัทอยู่กับ Nissan Navara ค่ะ 4 ประตู Black Edition เกียร์ออโต้นะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2003 เทอร์โบคู่นะคะ ล้ออลลอยขอบ 18 นะคะ พี่ๆขาเดี๋ยวนัทจะพาชมรอบคันเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาชมด้านในรถนะคะว่าจะตอบโจทย์กับพี่ๆที่กำลังมองหารถ 4 ประตูหรือเปล่าค่ะ ภายในห้องโดยสารด้านท้ายนะคะ กว้างมากค่ะ มีช่องแอร์ให้ด้วย เดี๋ยวเราชมด้านหน้าตัวรถกันบ้างนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ สวยๆแบบนี้เลย มีกล้องมีจอถอยนะคะ กล้องรอบคันค่ะ ใช้งานง่ายค่ะ สะดวกสบายค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้ค่ะ หากพี่ๆสนใจทักมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ